สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แพมจะพาใส่ตัวเสริมผมทุยแบบง่ายๆนะคะ ใครที่ใส่แล้วไม่อยู่นะ ให้ใช้วิธีนี้นะคะ อันดับแรกเนาะ ดูไปพร้อมกันนะคะ เราจะรัดจุกตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นช่วงประมาณกลางๆเนาะ หยิบหนังยางขึ้นมาแล้วก็รัดจุกลงไปนะคะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ ให้เอาแบบว่าแค่แบบ จุกเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่ แล้วเราก็ดึงแบบนี้นะคะ อันนี้คือวิธีแรกนะคะ ที่แพมจะพาใส่สำหรับคนที่ใส่ตัว เสริมผมทุยแบบนี้แล้วมันไม่อยู่นะคะ พอเรารัดแบบนี้มันจะเหมือนตอนใส่วิกครั้งแรกเลยจำได้ไหมที่แพมพาใส่เสร็จแล้วเราก็เสียบตัวเสริมผมทุยลงไปแบบนี้ แล้วตรงหนังยางตรงนี้นะคะ เขาจะยึดกับไอตัวผมทุยของเราอยู่แล้วเนาะเนี่ยมันก็จะไม่ไหลไปข้างหลังนะคะ มันจะไม่ไหลไปข้างหลังนะ เสร็จแล้วปุ๊บเรากรีดผมลงด้านข้าง กรีดผมลงด้านข้างแบบนี้ อันนี้คือเราจะเก็บผมด้านหลังนะคะ เราจะเก็บผมด้านหลังเนาะ ทำตามแพมได้เลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาการใส่ผมทุยแล้วเสียบบนหัวไม่อยู่นะ ทีนี้แพมจะหยิบวิกผมทรงหน้าหวานนะคะ ทรงหน้าหวานแบบนี้เนาะหยิบขึ้นมาเลย แล้วหลังจากนั้นนะ วิธีนี้แพมจะขอแนะนำแบบไม่ติดกิ๊บข้างนะคะ ไม่ติดกิ๊บด้านข้างแล้วมาดูไปว่ามันจะอยู่ไหมนะคะ เพราะถ้าใส่ผมทุยแล้วแพมแบบว่าไม่อยากให้ติดกิ๊บด้านข้างมันจะใส่สบายกว่าเนาะแล้วก็เสียบผมลงไปเสียบไอตัว เสียบบนวิกนะคะ ลงไปใต้ตัวเสริมผมทุยแบบนี้นะ แล้วหลังจากนั้นมือตรงนี้สองข้างถ้าไม่ติดกิ๊บนะคะ ให้ค่อยๆดึงแล้วก็ดึงกดนะคะดึงกดลงไปจนถึงข้างหลัง แล้วก็ยัดผมด้านหลังเข้าไปในวิกนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ดึงวิกให้เข้าที่นะคะ อันนี้คือก็จะได้หัวนูนขึ้นมาเป็นแบบผมมีวอลลุ่มมากขึ้นนะคะทำให้ใบหน้าเราเรียวขึ้นนั่นเองเนาะทีนี้ก็เหลือขั้นตอนการเก็บความเนียนนะคะ เราจะเก็บผมวิกตรงนี้ก่อน ผมวิกที่อยู่ด้านบนนี่นะคะ เราหยิบขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วหลังจากนั้นมันจะเห็นผมจริงของเราที่อยู่ด้านหน้าส่วนนี้นะคะ ให้เราหยิบขึ้นมาเลย หยิบตามขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้ทำง่ายๆนะคะทำไมแพมถึงต้องพาหยิบผมวิกขึ้นไปก่อนด้วย เพราะว่าบางทีผมด้านหน้าบางคนบางนะคะ มันจะได้ทำให้มันแบบว่ากลืนกันนะ ตรงนี้ก็จะเนียนขึ้น เห็นไหม เสร็จแล้วเราหยิบหนังยางขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะคะ หยิบหนังยางขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งเลยนะ ทำตามแพมนะ ช้าๆนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบนะ เพราะว่ามันจะเป็นการเก็บความเนียนด้วยเนาะ นี่ แล้วก็รัดผม ตอนรัดตรงนี้ก็เอาตามที่แบบว่าแบบพอดีนะคะ ไม่ต้องแน่นจนเกินไป แล้วก็ไม่ต้องหลังมาก ไม่ต้องหน้ามากนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเลื่อนๆตัวเสริมผมทุยที่อยู่ตรงไอ้เนี่ย เอามือแหย่เข้าไปตรงเนี้ยนะคะ เห็นไหม ก็ดันๆเขานิดนึงเพื่อให้ผมข้างหน้าเรานะคะ มันดูมีวอลลุ่มมากขึ้น แล้วตรงเนี้ยเขาจะเห็นถ้าแพมไม่พาเก็บผมตรงข้างหลังขึ้น มันจะเห็นรอยแสกแบบนี้ใช่ไหมเราก็มาเก็บความเนียนอีกนิดนึงนะคะ โดยการจัดผมเนาะ แล้วด้านข้างเนี่ยมันก็จะเป็นทรงของมันอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือทรงหน้าหวานนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตัวใส่ตัวเสริมผมทุยนะคะ ไปคู่กับวิก แล้วถ้าใครอยากให้ตรงนี้มันนูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ นูนขึ้นมาแบบนี้ ให้เราหากิ๊บอันนึงเนาะ แพมก็ลืมเตรียมกิ๊บไว้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ หากิ๊บแบบนี้ ก็ติดเราเหมือนกับเราดึงผมตรงนี้ให้มันดันขึ้นมาข้างหน้านิดนึง แล้วก็ติดเขานะคะ นี่ ติดเขาลงแบบนี้ แล้วมันจะทำให้ดูผมมันดูนูนขึ้นนะคะ ผมมันดูนูนขึ้น เราจัดเอานะ เราเซตเอาให้ได้นะคะ ช้าๆ ใจเย็นๆนะ เวลาทำนะคะ มันก็จะทำให้ผมมัน ถ้าเรามองข้างๆ มันจะดูเหมือนว่าผมมันไปข้างหลังมาก แล้วก็ดันมือนิดนึง นี่เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับการใส่ตัวเสริมผมทุยนะ
ได้โปรด
ขอบคุณมากค่ะ ลองทำตามแพมดูนะคะ
ฉันรู้ฉันจะ